อ้าว เอาสบายเหรอโอ้ยเดินมาคนจนเป็นไงคนจนก็ไม่มี
โอ้
เขาถามว่าคนจนเป็นไง
คนจนก็ไม่มีจะแดกนะครับพี่ หมายถึงอะไรก็บอกเรื่องเพลง
เขาขอเพลงผม
เออก็นึกว่าถามผมมาดิ
แม่จริงๆเลยขอบคุณครับขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อนครับ
ครับ
คณะกรรมการวัดระบบแสงสีเสียง
ครับ
ผู้ประสานงานติดต่อ
ครูโจ
คุณโจของเราครับเป็นน้องชายที่รักแสนดีตลอดกาล
หานานหรือยัง
หาวันนี้ครับผม <laughs> คือจริงๆแล้วน้องชายผมไผ่พงศธร
ครับ
อยากจะมาเหลือเกินครับคิดถึงแฟนเพลงเสมอสองปีแล้วสองปีแล้วโควิดก็ยังไม่หาย
ครับ
พอวันนี้จะมาน้องชายผมติดโควิดปั๊บเลยครับผม ก็เลยฝากเอกราชภูมิว่ามาบอกว่าคิดถึงแฟนเพลงเสมอถ้ามีโอกาสก็อยากจะมารับใช้แฟนเพลงครับเสียงปรบมือกับน้องไผ่พงศธรอีกสักครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมถึงตัวไม่มาแต่ก็ฝากหัวใจมา
ถูกต้องครับบางคนไม่ได้ยินออกมานอนอยู่บ้านครับผม
ครับผม
บทเพลงเพราะๆต่อเนื่องครับขอแค่รู้ข่าวมอบสู่ความสุขแฟนๆเจียรอเดี๋ยวจัดให้เนาะขอมาอ้าวสวัสดีครับลุงครับเออนะฮะ สวัสดีครับ อย่าอย่าอย่าหลงค้ำนะเพราะว่าตรงท่ายางไม่มีที่ค้ำวันนั้นผมมาร้องอ้าวหายไปไหนคนอยู่ข้างล่าง สวัสดีแม่สวัสดีครับ
นี่สายตาดูสายตา
ในนามแฟนเก่ารู้ข่าวก็ดีใจแล้ว พูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วแล้วพี่ก็จะลาไป ขอโทษที่มา แบบอยู่โจมจนน้องแปลกใจ เหตุผลคือทนไม่ได้ รักทางแต่ใจยังคิด คนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะนั่งเคียงนกแค่ฟังเสียงเพียงสายตาจ้อง คงช่วยต่อลมชีวิต หัวใจร่ำหาพี่จึงมามองหน้าสักนิด พี่รู้ประตูใจปิด ขอสิทธิ์เพียงรู้ข่าวใจ สบายดีหรือเปล่า คบกับเขาแล้วเป็นไงบ้างดีใช่ไหมเรือนหอสร้างเสร็จหรือยัง วางแผนแต่งกันปีหน้า พักผ่อนบ้างนะ หน้าตาเธอดูสู้ไป ขอบคุณที่มีน้ำใจ ทักทายผู้ชายใจเรา ในนามแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้น ไม่ได้ครองแต่รักคงมั่นจึงขอส่งใจเป็นเงา วันนี้พี่มาถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษเขา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว
ไม่ให้ แล้ว
เท่านี้ก็สุขใจแล้วดีนะหัวหน้าก้มลุกก้มลุกสบายหน่อยเตะบอลมา
อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ยังแข็งแรงอยู่
เตะเตะบอลนะไม่ใช่เล่นบอล
อ๋อ
เอาเมื่อไหร่จะให้แบงค์ร้อยถือตั้งนานแล้วนะ ถือไปถือมาเดี๋ยวก็ไปซื้อเบียร์แล้วนะ
จะบ่มบ่มให้เป็นสีเหลืองก่อน
เออ เอาเอาทางนู้นทางนู้นโอ้ย ขอบคุณแฟนๆครับยังให้กำลังแรงใจอยู่เสมอมา ระวังเก้าอี้นะ ขอหอมเหรอ
เอาก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเอาดีกว่ามั้ง จ้ะเดี๋ยวหอมปงหอมไปเดี๋ยว ตามกันไปแล้วยุ่งอีก
แง่ กลัวเป็นข่าว
ไหนนะขอโทษนะครับของอะไรเอาไปขายครับเอาเชิญครับ โอ้พูดชัดนะป้าเนี่ยแต่รักของมัน จึงขอส่งใจเป็นเงา วันนี้พี่มา ท่าแฝดเพื่องฝากขอโทษเขา แวะคุยแค่พอรู้ข่าว
ไม่ต้องไปไหนมาแล้ว
เท่านี้ก็สุขใจแล้ว แฟนเพลงซื้อมาลัยมาหมดเลยหลวงพ่อเอาเอาพวงมาลัยรถมาหน่อยเด้อ
มันจะหนักคอเอาดิหัวหน้า
สวัสดีครับแม่ครับเอาแล้วพิธีกรไม่ได้ต้องร้อยสองร้อยเหรอแม่
แหม เข้าใจเรียก
อ่ะถือไว้ก่อนติ๊บเออทั้งหมดสี่พัน
อ๋อครับขอบคุณครับ สิฮะเอาคืนไปเลยไปกันนะ